ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอะไรนะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะ
ถังไว้ปลูกดอกไม้เยอะมากเลยนะคะ FC นะคะ
นะฮะก็ไม่ได้เท่ากับ ใช่ครับผม เสือบอกได้เลยที่เพิ่มผู้ติดตามเพราะบางที
นี่ต้นอันนี้สวยมากเลยเขาเรียกอะไรส
ที่ไม่ได้ไปติดตามที่ดู
นอะไรเนาะยายเรียกไม่เป็นสนไล่ยุงหรือเปล่ายายไม่แน่ใจเขาเรียกสนอะไรยายก็ไม่รู้
ก็ทำแค่ ทำ ทำมา 2 ปีนะ3 ปีผมทำ
มันมีชื่อของมันอยู่แต่ยายเรียกไม่ถูกนะคะ FC
ทำมา3 ปีนะผู้ติดตามเพิ่งจะ 2,000 เองนะฮะ ทำมา3 ปีแล้วนะฮะเพิ่งจะมีผู้ติดตามแค่
นี่นะคะ
2,000 นะฮะ โอกาสมันน้อยนะฮะการที่จะมี นะยูทูบเบอร์เกิดขึ้นมันไม่ยากถูกไหมฮะแต่ความยาก
นี่นะคะ สวยที่สุดแล้วนะคะ FC
คุณจะมีช่องทางไหนที่จะเพิ่มผู้ติดตามนะฮะ ถ้าไม่ใช่นะเกี่ยวกับลุงพลป้าแตนนะยากนะทุกคนนะ ยิ่งยูทูบเบอร์เดี๋ยวนี้เยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นสายกิน นะสาย vlog สายท่องเที่ยวสาย
สวัสดีค่ะสวัสดี 30 ท่าน
รีวิวนะโรงแรมรีสอร์ทร้านอาหารนะฮะ
ขอบคุณ คุณวิภาสวัสดีค่ะ
บางคน นะ ถึงขนาดบินไปถึงต่างประเทศเลยนะ
คุณภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะคุณเกสรสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ไปทำคลิปเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยขยับนะฮะ
เอายายหมอนมาแล้วเหรอยายหมอน
จ้าสวัสดีปีใหม่จ้า
นี่ก็มีผู้ติดตามเท่าไหร่นะโอกาสมันน้อยนะฮะ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับยายหมอน
สวัสดีปีใหม่
เพราะฉะนั้นนะฮะอย่างที่พี่เสือเคยพูดไปสำหรับป้าแตนนู่นนะนานแล้วบอกว่านะคุณ
ได้บ้านสวยเนาะ
ไปส่องดูหรือยัง
อย่าทิ้งโอกาสนะ
เห็นแล้วเห็นตั้งแต่เขามาวันแรก
คุณอย่าทิ้งโอกาสรวมถึงอย่าทำลายโอกาสนะที่คุณได้รับ
ก็เลยแวะมา
นะครับ
ถ่ายก่อน
โอกาสมันไม่มาง่ายๆถูกไหมฮะคุณก็ต้องรักษานะคุณก็ต้อง
เดี๋ยว จะได้สายๆจะได้มาช่วยกันกางเต็นท์
นะดูแลนะเมื่อโอกาสอยู่
อือฮึ
วันนี้ขาดแรงงานกันเยอะ
กับคุณคุณก็ต้องดูแลคุณต้องรักษาแล้วก็
อ๋อวันนี้กางเต็นท์เหรอ
ไปศาลกันวันนี้
นะทำมันให้ดีที่สุดนะฮะ
ไปศาลกันแต่เมื่อวานนี้
อืม แล้วไม่ได้ไปเหรอ
ไม่ได้ไป
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันต้องมีความซื่อสัตย์
ก็ผมคาทำบ้านผมอยู่
มีความซื่อสัตย์
ติดผ้าม่านติดไฟเมื่อวานนี้ติดไฟ
ขยัน เดี๋ยวพี่เสือจะไปนั่งตรงนี้นะ
สวัสดีทุกท่านนะคะอยู่กับสมร ชาแนลนะคะ เราก็จะให้ดูอีกนิดนึง
ยายมาถึงเมื่อตอนไหน
มาถึงเมื่อคืน4 ทุ่มค่ะ
เหรอ 4 ทุ่มเหรอเมื่อคืนเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้บินด่วนมาเลยนะยาย
เพราะว่าไม่เด็กๆก็กลับกันหมดตั้งแต่เมื่อวานทุกคนที่เข้ามาจากกรุงเทพก็กลับตั้งแต่เมื่อวานหมดแล้ว เดินทางกลับหมดแล้วบางคนก็กลับวันก่อนนู่นเขากลัวรถติด สวัสดีค่ะคุณดวงใจสวัสดีค่ะนะคะขอบพระคุณค่ะนะคะ ขอบพระคุณนะคะ
นั่งพักข้างในก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะคุณอุไรนะคะสวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่ยายไม่ได้อ่านก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะเพราะว่ายายก็มองไม่เห็นอ่านได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะขอบคุณค่ะคุณอะไรเนาะคุณ
ของเราต้องเอามุมนี้ มุมนี้สวย
ยุ พินนะคะ ยุพินหรือยุพาคุณยุพาสวัสดีค่ะ ใช่ไหมยายก็มองไม่เห็นยุพาเลยเนาะ ยุพาเนาะ ยายอ่านถูกกดหนึ่งให้ยายด้วยนะคะคุณยุพานะคะยายมองไม่ค่อยเห็นนะ ใช่
ทุกคน
อ่านว่ายุพาไหมคะ ย่าพาหรือว่า
สวัสดีค่ะ
พาไปถ่ายนู่นนะครับผม
ย่าพาหรือว่ายุพายายอ่านผิดก็ขออภัยเด้อ
ค่ะ นั่งพักให้หายเหนื่อยก่อนเนาะค่อยไปทำงานต่อนะคะแต่
เดี๋ยวไปถ่ายข้าง
คุณลำพูนมาแล้วนี่คุณลำพูนเขาม
ว่าน้ำ วันนี้ดีดีนะคะไม่มีแสงแดดนะคะมีแต่ลมหนาวเนาะ
ี เลขให้ยายนะคะถ้าอยากให้ยายจำได้ก็ทำเหมือนคุณลำพูนก็ได้นะคะ คุณอะไรนี่คุณ
อาจจะหน้าจออาจจะเปื้อนด้วยน้ำด้วยฝุ่นนะคะ
วิภาสวัสดีค่ะ คุณลำพูนก็จะใส่เลข3มายายเห็นเลข 3 ยายจะรู้เลยว่าเป็นคุณ
ขออภัยด้วย หน้าจออาจจะไม่
ลำพูนนะคะ
คมชัดนะคะ
เพราะว่ายายจะจำง่ายนะคะ
เนื่องจากว่าเรา เปื้อนดินเปื้อนโคลน
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะขอบพระคุณมากเลยนะคะอยู่กับสมร ชาแนลคิดถึง FC ทุกท่านเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะทั้ง 46 ท่านนะคะ
ไปหลายวันก็ไม่ได้ไลฟ์ด้วยไลฟ์ก็
เดี๋ยวมาชมภาพบรรยากาศรอบๆนะคะ
FC ก็มองไม่เห็น นะคะยายก็เลยไม่ค่อยได้ไลฟ์นะคะเพราะว่ามันปิดการมองเห็นลงคลิป FC ก็มองไม่เห็น 20-30 คนดูอย่างนี้นะคะยายลงไปเยอะมากเลยนะคะแต่ FC มองไม่เห็น ทางมันเหมือนกับ
ดาขอนั่งพักเหนื่อย
ค่อยๆเอาโทรศัพท์มาแล้วก็ลืมเนาะ
ปิด การมองเห็นนะคะ FC นะคะ
ลืมอยู่สิเลย
อยู่บ้านหมดแหละ
สวัสดีทุกคนเลยมีใครเนาะ
ได้ย้อนกลับไปใหม่
ไปใกล้ๆนี่
ไลน์มาเนาะ
อ๋อบ้านมาอยู่ตรงนี้แล้ว
หาสมร ชาแนลนะคะ
ยังผมมาทำติดผ้าม่านเมื่อคืนนี้ผมก็มาทำไฟ
มีใครไลน์มาเนาะยายก็ไม่มี
อ๋อคือบ้านมาแล้วบ่
มาตั้งนานแล้ว
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะ
มุมนี้ก็สวยดีนะคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะกดให้แล้วค่ะยายขอบพระคุณค่ะกดให้แล้ว
เนาะได้เห็นศาลา ที่นาเศรษฐีริมสระน้ำด้วยนะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะสวัสดีค่ะ
ยุพา สวัสดีค่ะยุพาหรือยุพินยายก็อ่านผิดอ่านถูกอยู่นี่แหละ
อ้าวน้ำกาแฟเด้อค่ะ FC นะ
เนาะ ตะวันก็ขึ้นสูงแล้วอีกหน่อยก็ไม่ได้
กาแฟนะคะขนมนะคะ